นะสุวัติโหนตุเยปุคาลานัสสังปัสสันทาจัตตาริเอตาติสังเกลตานังบานิตังเอเต สุวัติโหนตุขีนังโมลานังนวานาติสัมมาวานิลาตาจิตายาติเกวิญโยอิติ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน สาวกสังโฆสามิกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโยวิวัจโนสัพพะโลกวินาศโตมะเตภวะตวันตรายโยสุขี ก็ภาวะวิวัฒนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมา อายุวันโนสุขังพลังสัมเพพุทธมาตตาตาบาวิตาบาหุริกตาสังวาตันติ ยายานิปานายาชาโพธิยาเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตโอนตุสัมปตาเอกสมิงสมาเยนะโท ปัญจกาสปังกีลานิตุกิเตติสวะโพจังเกสันตาเตกยิเตชะตานาภินันติตวโลกามุติสุตังกเน
เตนะ
สัจจวัจเจนะโสติเตโอนตุสัมปตาเอกตาธรรมโรนัคเมตัมโมเสกาวิตินาจิตวา ตันเตจะสาวาวะตุเตชยามังคลานิโอกิตาคาคามาติหตาสุตารุนันตัง จานาปะกลานิกตวานาจาตาโมตาลานิวาจาปิมิยากินจายาตุตาวาจานังจานากายามัจเจสันเตนะโส นาจิตาวามุนินโตตันเตจะสาวาวันตุเตจายามังคลานิสมุนินโตตันเตจะสาวาตุเตจายามังคลานิตุกาหติติปุจเจนะสุตตาตาพระมังวิสุติ ปิติภะกาวิธานังยานาคาเตนะวิตินาจิตวามุนินโตตันเตจะสา จยมังคลานิตาปิบุญญจยมังคลาตามโนกามังปณิติเตปตากินาปตากินานิกัตวนาลาปันตาเทปตากิเนเตอัตลาตาสุกิตา พุทธัสสะสเมอโลกาสุกิตาโหตัสสะสเปยติมิสกัตวะพุทธรัตนังโอสตังสตังโอตมังวาลังบาลิลาอุปัสสมานังธรรมเตเจนะสุติ Nassantupaddavā sabbe bhayā vinassantu, sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena.
ก็โดยศิษยานุศิษย์ต่างหนไปนอก หมายมีป้อหลวงสุชาติ พิงคสัน พร้อมด้วยมูลศรัทธาตังหลาย ก็เนียนไว้เหนือขัน เปื้อจะขอสุมายังไทยวัตถุตานหลาย ละสัพพะพร้อมพรากจุอันอัน ดังผู้ข้าจักเว้นวางกล่าวไว้เมื่อผู้ข้าตังหลาย ภาคเจตนายิ่งร้อนบ่ได้เกิดขึ้นในใจ มุญจนะภาคเจตนา บ่มีใจขาวใสผ่องแผ้ว มโนตุเล สัญจิจจะ ปะมะเตนะวา อสัญจิจจะ ปะมะเตนะวา กายะกัมเมนะวา วจีกัมเมนะวา มโนกัมเมนะวา อตีตะโตสัง ปัจจุปันนะโตสัง สัพพังโตสัง ขมันตุโน โยมขัดสำหน่อยครับ Tassa namo tassa bhagavato arahato tassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
แม่ดารา จักรแก้ว ป้อทอน แม่ป่า สุริยาศักดิ์ นะครับ ตัวแทนของป้อเปีย แม่แสง ใจตึง ป้อหลวงเขียว จันทสวัสดิ์ ท่านปลัดวิทูล นางชายไล ณ นคร แม่ราศี ช่ำชอง คุณสุบิน คุณจันทร์ฉาย มณีเกียง แล้วก็
เปี้ยงคณาไปตั้งหลัง
เรียบร้อยเนาะ ต้องป้ออาจ๋ารย์ให้ไผยังบ่ได้ประเคน มีก่อ ขันนา แม่แวน อุตรศักดิ์ พร้อมครอบครัว อาจ๋ารย์วโรดม อาจ๋ารย์ผาสุข นางสาววรัชยา วงศ์ฟั่น และนายกำพล นางมาลี เสนศักดิ์ครับ อันนี้ประเคนชุดที่ 2 ครับ ใผมีน้ำหยาดก็เตรียมน้ำหยาดเน่อ ภาพโรงทานทุกโรงทานเน่อ โอ้ วันนี้เต็มตี้ ตอนนี้ได้ประเคนแล้วนะ แม่บุญนวลประเคนนกยูง ต่อไปตั้งใจ๋ฮับปอนเน่อ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุ วัณโณ วัฑฒะโก วัฑฒะโก ติ สัพพะทา ทุกขะโรคา ภะยา เวรา โสกา ตุ จุปัททะวา อเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชะยะสิทธิ
นะครับ ส่วนคางเลงอยู่ตี้ไหนตี๋หื้อดังๆ เลยครับ พร้อมแล้วเนาะ ต้องมัดสั้นๆ นะ อย่าไปมัดยาวนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาวะติงสายะ ปุรัมเม เกสะจุลามณี สรีระปปตา อุตตมัง อหังวันทามิสัพพทา สัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า อันมีองค์พระแก้วขาว พระมหาธาตุเจดีย์ และเหล่าเทพเทวาทั้งหลาย อันมีพระอินทราธิราชเจ้า นิกสาวโวขอตั้งจิตอธิษฐาน กราบไหว้บูชา ด้วยความเคารพ น้อมระลึกถึง องค์พระพุทธเจ้า ภัยเวร ที่เกิดขึ้นในร่างกาย และจิตใจ ที่ทำให้เป็นทุกข์ และโรคร้ายภัยเวร อันเกิดจาก บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณ ญาติสนิทมิตรสหาย ของข้า ของพระรัตนตรัย อันข้าพเจ้าบูชาแล้วอย่างยิ่ง จงเป็นสุข ดุจดังพระพุทธองค์ ได้ทรงตรัสว่า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ ขอให้ความมีโรคสาธุ สาธุอธิษฐานแล้วก็ปล่อยเลยพระสงฆ์จะได้ฉันเย็นโต อันนี้หมดครับ
ชยันโต โพธิยาโม เร สักยานานันทิวัตโน เอ วังตังวิชโย โห หิชยสุชยมังคะเล อปราจิตปัลลังเก สีเส ปะทวิโปคะเล อภิเส ปุลัง สัพพะสุป
ก็ไปนั่งที่เดิมเนอะ เราจะได้ถวายสังฆทานแล้วก็รับพรนะครับ